สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับฟาร์มเจริญทรัพย์นะครับ วันนี้พามาชมเหล็กนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะได้ มาดูราคาด้วยนะครับ วันนี้เหล็ก ราคาไปที่เท่าไหร่แล้วนะครับ วันนี้วันที่สิบเก้าครับ เดือนกันยายนนะครับ ใกล้จะออกพรรษานะครับ ราคาเหล็กก็ขยับแล้วนะครับนี่ อันนี้ลูกค้าก็ ด่วนนะครับเร่งด่วน เห็นว่าราคาโดนใจครับ อันนี้ก็จัดหนักจัดเต็มนะครับ รถนี้ก็อยู่ที่หกหมื่นนะครับ ทั้งคันนะครับ ทั้งคันก็อยู่ที่หกหมื่น แบบอลังการนะครับเอาไปทำโกดังนะครับ ลูกค้า อ่า เป็นลูกค้าประจำนะครับที่ รู้ราคาเหล็ก นะเป็นช่างด้วยนะครับ รู้ราคาเหล็กในย่าน เขตอำเภอนี้นะครับไม่มีที่ไหนสุดกว่านี้อีกแล้วนะครับ อาจจะมองว่าร้านเล็กๆนะครับร้านเล็กๆแต่ไม่ธรรมดานะครับกับราคาสุดพิเศษ ทั้งราคาเหล็กทั้งราคาปุ๋ยนี่ปุ๋ยหมดอีกแล้วนะครับ นี่ ถือว่าสุดยอดนะครับไม่ธรรมดาขายปุ๋ยดีมาก ลูกค้าบอกว่าถึงหมดก็รออ่ะรอก็รอครับช่วง น่าจะช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวปุ๋ยมานะครับสั่งไปแล้ว ไม่ต้องห่วงครับรถปุ๋ยวิ่งผ่านทุกวันนะครับ เอ้ ไม่ต้องลงเป็นเทรลเลอร์ไม่ต้องลงเป็นพ่วงไหลน้อยครับบอกเลยแต่ว่า โดนใจหลายๆคนนะครับสำหรับลูกค้า สิบเอ็ด สิบเอ็ดท่อนครบยังนี่ อันนี้สี่คูณสี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้จะ อามัดเป็นแยกมันหลายเส้นนะครับอันนี้เกือบร้อยเส้นนะ รวมกับสี่คูณสี่แล้วเกือบร้อยเส้นเราจะมีทั้งหน้าสามหน้าสี่หน้าสอง นะครับ แบบ จัดเต็มนะครับเนี่ยอันนี้สี่คูณสี่คือจะเอาไปทำเสา นะครับ จะไปหมดหรือเปล่า แค่สิบเอ็ดเส้นก็เต็มรถแล้วเนี่ย เอาไปเลือกมาสี่คูณสี่ไอ้สี่คูณสองมา สี่คูณสองอันนี้มันมัดต่างหากอยู่แล้วเอาสี่คูณสองมา ลูกค้าบอก สี่คูณสองกี่เส้นดูบิน อ่าอันนี้สิบห้าเส้น สี่คูณสองสิบห้าเส้น อันนี้ตัวหนาเลยหนึ่งจุดหก ลูกค้าบอกว่าใช้ตัวหนาทั้งหมดนะครับ สองคูณหนึ่งสี่สิบเส้น
สองคนหนึ่งที่
เออ สองคูณหนึ่งสี่สิบเส้นแบบไม่ธรรมดานะครับ หน้าสามอีกสามสิบเส้น โอ้ เกือบร้อยเส้นนะครับทั้งหมด อันนี้ก็ว่ายังไม่หมดอีกนะครับเอาไปชุดแรกก่อนนะ ไม่ต้องห่วงครับมีทุกไซส์มีทุกขนาดมีทุกราคานะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นโกดังใหญ่ๆมันคลังเหล็กนะครับไม่จำเป็นนะครับ มาเจอฟาร์มเจริญทรัพย์จัดให้เลยนะครับ เช็คราคาได้นะครับไม่ได้ว่ากันนะครับ ลูกลูกค้าก็บอกว่าเช็คหมดแล้ว นะบอกเช็คหมดแล้ว มีที่นี่แหละถูกสุดโอเคนะครับงั้นจะจัดให้เลยครับ ลูกค้าขาประจำก็จัดให้ไปเถอะ ถูกแล้วถูกอีก มีของแถม นะครับมีของแจกของแถมแน่นอนครับที่นี่ ลูกค้าอยากได้อะไรจัดให้หมดนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสี่คูณสองตัวหนานะครับสิบห้าเส้นนะ จัดให้เลยนะครับนี่ ตัวหนาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะ ตัวบางอยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบนะครับเหมือนเดิมนะครับ เอายกมายกมา ฮะ หกล้อไงหินทรายแล้วนี่ อันนี้ก็ใส่หมดเหมือนกันนั่นแหละอยู่ที่การจัด ถ้าจัดเป็นมันก็ใส่ได้หมดนั่นแหละ ไปตัวนู้นมัดอย่างเดียวเลย เอาไม่หมดค่อยว่ากันมันไม่ยากหรอกอยู่ตรงนี้เองติดถนนใหญ่ เอารถเล็กมันสะดวกการลงการขึ้นมันสะดวกกว่า เอารถใหญ่ไปก็ขูดสีพากัน ไม่รักษารถเลยพวกนี้ เอารถใหม่มาก็พากันไปถลอกไปชนอะไรไม่รู้ แต่ก่อนใส่ล้อแม็กเอาแม่งล้อเดิมใส่ให้เลย ไม่มีใครรักษารถให้เลยนะแต่ก่อนผมแต่งเต็มเลยนะ ทั้งแม็กทั้งไรใส่หมด ลงมุงเรือนไม้ก็ใส่ให้ แต่สภาพรถมันคนละเรื่องกับการขับเลย ไปชนมาก็ถามใครไม่มีใครบอก รถเพิ่งได้สองปีมัน จะกับรถห้าปี อ่ะ ว่ากันไปนะครับการขับรถก็ต้องดูแลรถด้วย ไม่ใช่จะขับอย่างเดียว เปลี่ยนคาร์ดหมดกี่แผ่นแล้วไม่รู้ครับคันนี้ ฮะ พูดแล้วมันขึ้น คนรักรถถ้าคนไม่รักรถมันก็ไม่เข้าใจนะครับ แต่หลายบริษัทถ้า เด็กพนักงานไปชนมาเขาก็จะ เขาจะหักเงินเลยนะครับ บริษัทใหญ่ๆเขาจะ เขาจะเช็ครถเช็คอะไรนะครับจะมีเสมียนดูแลนะครับเสมียนดูแลอย่างดี ถ้าเทียบไปแล้วก็โอ้โหถ้าหักไปมันก็ไม่เหลือครับเงินเดือน ที่นี่นะครับเราไม่เคยหักหรอกแต่ว่าก็ได้แต่พูดนั่นแหละครับ นะ อีกคันหนึ่งก็ไปชนไฟแตกนะ <laughs> ถ้าเจอถ้าเจอร้านเจ๊กร้านจีนเขาไม่ไว้หรอกครับ ก็หักหมดนั่นแหละเขาคิดค่าใช้จ่ายทั้งหมด เหมือนรถที่มาส่งของผมเขาก็ ลูก พนักงานก็บอกนะครับว่า วันนี้ผมเสียตังค์อีกแล้ว เป็นไรไปขับรถอ่าถอยชนเสาไฟแตกนะครับ ก็โดนหักไปห้าร้อยบาท อ่าค่าแรงสามสี่ร้อยมันไม่เหลือนะติดลบอีก นะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับ สำหรับพนักงานขับรถก็ต้อง ช่วยกันดูแลนะครับ ช่วยกันดูแลไม่ใช่ว่า จะกระแทกกระแทกเอาอย่างเดียวนะ มันหลายอย่างนะครับในการบริหารจัดการนะครับ ถ้าเราบริหารคนเยอะมันก็จะลำบาก อ่า ถ้ามาเยอะมันก็จะเกี่ยงกันถ้ามาน้อยมันก็ จะงองแงงนะ ตอนนี้ก็อยู่สามคนเนี่ยแหละครับอยู่สามคน อ่าก็ช่วยกันดูถ้า ใครไม่ดูแลกันก็ ว่ากันไปตามนั้นนะครับ บอกแล้วว่า ถ้าไม่พอใจเดี๋ยวฟาร์มเจริญทรัพย์ จะขับเองทั้งหมดนะครับ เพราะว่า เลี้ยงดูอย่างดีแล้วนะครับ มันก็ ต้องดูแลกันนะ เอารู้จะหมดหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน ไม่หมดจะไปอีกคันหนึ่ง อันนี้ลูกค้าจะใช้ตัวหนาอย่างเดียว เพราะว่าเป็นโกดัง อยู่โล่งๆนะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับ เจ้าของอยู่ที่กรุงเทพอยู่กทมนะครับให้ช่างดูแล มีโรงสีข้าวนะครับ มีรถเกี่ยวครบครบวงจรนะครับ สีข้าวขายด้วยนะครับถือว่าทำธุรกิจได้แบบถูกทางนะครับ มีช่องทางนะครับ ทั้งรับซื้อข้าวด้วยนะ นี่ครับ อ่ะตอนนี้ก็ขึ้นเหล็กครบแล้วนะครับ กำลังทำการ จัดระเบียบ อ่ามัดให้เรียบร้อย อ่าข้างใน อันนี้จะพันปลายสี่คูณสี่นะครับข้างในก็เป็นสองคูณหนึ่ง สองคูณหนึ่งจะไว้ข้างในนะครับ ทั้งหมดมันสี่สิบเส้นเนาะสองคูณหนึ่ง กันตกกันตก นี่ อันนี้เป็นสองคูณหนึ่งนะ มันไม่ตกหรอกเพราะว่ามันไม่ชันมาก <coughs> ก็กันเผื่อไว้เฉย ข้างในมันสี่สิบเส้นก็ทั้งหมดก็เกือบร้อยเส้นนะครับทั้งหมด อ่าก็เตรียมไปส่งลูกค้า นะครับ สองคูณหนึ่งตัว <coughs> ตัวถูกสุดก็อยู่ที่ ตอนนี้อยู่ร้อยเก้าสิบบาทนะ ร้อยเก้าสิบ ส่วนหน้าสามตัวถูกก็ถูก สองร้อยเก้าสิบบาท ไม่เป็นไรหรอก เออ ถ้ามันหล่นหายเส้นหนึ่งก็หารกันอ่ะหารสามอ่ะ เออ แค่นั้นเอง มันไม่หล่นหรอก ถ้าไม่ได้ขับยกล้อ อ่ะ ก็ดูแค่พวกใหญ่อ่ะมันจะ มัดดีๆแค่นั้นแหละ ยางมันเหนียวไหมยาง <coughs> ถ้ายางใหม่มันเป็นไรหรอก เราขับดีๆทางมันดีอยู่ อ่ายอดนี้ก็หกหมื่นนะครับรถนี้ ลูกค้าจะใช้เหล็กตัวหนาทั้งหมดเลย นะครับ ทำการมัดให้เรียบร้อยนะตอนนี้ลูกค้าก็ไปรอแล้ว มีรถเชื่อมนะ มีรถเชื่อม โกเบ โกเบห้า ห้ากล่อง ก็พวกบงใบตรงใบตัดใบตัดลูกค้าไปหมดแล้ว สีสเปรย์ด้วยนะครับสีสเปรย์บรอนซ์สิบกระป๋องก็ ลูกค้าไปแล้ว อันนี้จะเป็นเหล็กกาวไนท์ทั้งหมดนะ เวลาเชื่อมก็ง่ายไม่ต้องทาสีนะครับ จะพ่นเฉพาะรอยเชื่อม อ่ะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่า เนี่ยก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับ ที่เห็นคลิปนะครับ หลายคนเลยนะครับที่เห็นคลิป ฟาร์มเจริญทรัพย์ก็โทรมา สอบถามพื้นที่ใกล้เคียงก็ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรี ก็ลูกค้าเยอะนะครับ ก็ส่งเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี ก็จะมีราคาพิเศษอยู่แล้วนะครับสำหรับที่ เอฟ ซี ทาง YouTube นะครับ ก็จะมีโซนใกล้เคียงนะครับ เขตจอมพระ จอมพระศรีขอสนมนะครับ ลำดวนนะครับ ก็โทรมา ขอซินารินเนี่ยครับใกล้ๆกันนะครับ ก็ให้ราคาพิเศษเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ท่านใหม่ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ แล้วก็สาระดีๆนะครับ เกี่ยวกับ ธุรกิจค้าขายแล้วก็ราคา วัสดุก่อสร้างต่างๆนะครับ มีอะไรก็สอบถามได้ครับผม ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ลาเต้ ดูสิ อันบอกมาอยู่.